ว่ากันที่ character กันต่อเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาอ่านให้ฟังเพราะว่ามันเยอะและเราจำไม่ได้ เยอะมาก <laughs> เริ่มกันที่นางเอกนะคะ เนดีนวอลเตอร์ เพศหญิง อายุ สิบหก ขึ้นชื่อว่านางเอกต้องบอกไว้ว่าเป็นผู้หญิง อ๋อ แต่นางเอกผู้ชายก็มีเนาะ โอเค นิสัยนะคะ อ่า เฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบ มักทำตัวนิ่งสงบและเป็นผู้สังเกตการณ์ มีความเอาจริงเอาจัง ตรงไปตรงมา มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งและมีอุดมการณ์ ทะเยอทะยาน มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และมีความรับผิดชอบสูง วางแผนเก่ง มีความเป็นทีมเวิร์ก ปรับตัวได้ดี มีความสามารถในการยืดหยุ่นพลิกแพลง เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างที่หลายๆคนคาดไม่ถึง มันควรจะเป็นนิสัยผู้ชายอะ แต่ก็นั่นแหละ เราแบบ คือตอนแรกมันเป็นผู้ชายไง ตัวเอกที่เราวางไว้อะ แต่ผู้หญิงแบบนี้ก็มีจริงๆนะคะ Strong point ก็คือมีตรรกะและเหตุผล แต่ก็มีความเข้าถึงจิตใจของผู้อื่น มีความยืดหยุ่นสูง รู้จังหวะที่ต้องใจแข็งหรือเห็นอกเห็นใจ ทำให้สุดท้ายแล้วกลายมาเป็นความน่าเชื่อถือ เพื่อนพ้องต่างมีความเชื่อมั่นในการเป็นผู้นำของเธอ การมีจิตใจฝักใฝ่ความยุติธรรมและหวังดีกับผู้อื่น ก็ทำให้เธอเป็นที่รักของทุกคนอีกด้วย จุดอ่อนนะคะ อย่างไรก็ตาม ลึกๆแล้วเนดินยังคงเป็นผู้หญิงที่มีความละเอียดอ่อน จึงเก็บซ่อนความอ่อนไหวเอาไว้ ทำให้เธอค่อนข้างเก็บกด อยู่กับความเจ็บปวดอย่างโดดเดี่ยวไร้ซึ่งคนเข้าใจ ทำให้เธอกลายเป็นคนที่สามารถตัดใจได้เก่งและบางครั้งก็ง่ายเกินไป ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อาจถูกมองว่าเป็นคนเลือดเย็นจนพวกพ้องต้องหวั่นใจ โมทีฟการปราบปรามความอยุติธรรม คือโมทีฟของนางเอก กลุ่มกบฏที่ก่อความวุ่นวายจนกลายมาเป็นต้นเหตุของสงคราม ทวงแผ่นดินคืนจากต่างเผ่าพันธุ์ที่เข้ามารุกราน แต่แท้จริงแล้วความต้องการตื้นเขินนี้มีผลมาจากการใช้พลังสะกดจิตของตัวเองนะคะ ความต้องการเบื้องลึกไปมากกว่านั้นของเนดีนคือการเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างของสังคมที่แบ่งแยกตัดขาด คืนอิสรภาพแก่ผู้คนทุกชนชั้น ดราม่านี้ อดีตชาติของเธอคือฮันนาฮาร์ทมัน ผู้มีสายเลือดราชนิกุลผู้สูงศักดิ์ แต่เพราะเป็นปฏิบัติกับผู้ปกครองในปัจจุบัน จึงถูกผลักไสกีดกันให้ไปอยู่ร่วมกับสังคมชนชั้นล่าง ทำให้เธอได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ที่สังคมชั้นสูงละเลย ซ้ำยังถูกเอารัดเอาเปรียบ ด้วยสัญชาตญาณและความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของสายเลือดดั้งเดิม ทำให้เธอต้องการที่จะยืนหยัดและต่อสู้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมขึ้นในสังคม ให้โลกเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ มีความเสมอภาคเท่าเทียม ไม่แบ่งแยกสายเลือดหรือชนชั้นอีกต่อไป ส่วนพระเอกนะคะ อลาริก ซูเชอร์ อ่านยากใช่ไหม อ่าเพศชายอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ นิสัยบุคลิกสุขุมใจเย็นมีรอยยิ้มที่เล่นทีจริงคาดเดาอารมณ์และความคิดไม่ได้ ชอบทดสอบและท้าทายผู้อื่น แต่ก็มีความชัดเจนในเจตนารมณ์ แม้จะดูเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็มีสัจจะใจใหญ่รักพวกพ้อง หากเป็นสถานการณ์ที่มีอลาริกอยู่ด้วยเนี่ย เขาจะเป็นผู้นำกลุ่มที่จะไม่ยอมให้พรรคพวกของตัวเองต้องบาดเจ็บถึงชีวิต และจะจัดการกับฝ่ายตรงข้ามอย่างเด็ดขาดจนดูโหดเหี้ยมนะคะ กลุ่มสันติภาคีจึงหวาดหวั่นทุกครั้งที่อาราริกปรากฏตัวขึ้นเพราะนั่นเท่ากับเห็นความพ่ายแพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่มต่อสู้ จุดแข็งของพระเอกก็แน่นอนว่าเป็นคนที่มีความฉลาดเป็นอัจฉริยะ มีจิตวิทยาบริหารคนเก่ง มีพลังจิตขั้นสูง มีความสามารถหลากหลาย และมีทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีอันล้ำสมัย การต่อสู้ก็มักเฉียบขาด ไม่เคยยืดเยื้อในสายตาของฝ่ายตรงข้าม เขาเป็นคนที่เยือกเย็นราวกับไร้ความรู้สึก แต่หากทำให้เขาต้องสูญเสียพวกพ้อง อาลาริกก็จะตามเอาคืนแบบกัดไม่ปล่อย ทำให้เป็นที่ประหวั่นพรั่นพรึงและข่มขวัญศัตรูได้ดี จึงเป็นหัวหน้ากลุ่มของเซตซิโร่ที่หน่วยรบสันติภาคีหวาดกลัวและเอาชนะได้ยาก จุดอ่อน จุดอ่อนของพระเอก ด้วยความที่มีจุดยืนเป็นศัตรูที่ต้องคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนดีนซึ่งเป็นคนรัก และไม่อาจเปิดเผยความจริงข้อนี้ได้ เขาจึงมักใจอ่อนกับเธอในหลายๆสถานการณ์ อาลาริกจึงมักต้องทนเจ็บปวดหรือเสียสละให้กับบุคคลอันเป็นที่รักโดยที่ไม่มีใครรับรู้เลยแม้แต่น้อย โมทีฟของพระเอกก็คือต้องการผลักดันให้เนดีนเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมให้เธอไปให้ถึงจุดสูงสุดของกลุ่มสันติภาคี ดราม่านี้ของพระเอกนะคะ เอ่อพระเอกเติบโตมากับสังคมชนชั้นล่างนะเนาะ ก็คือ ถึงโลกในสังคมชนชั้นล่างจะโหดร้าย แต่อาลาริกก็เอาตัวรอดมาได้เสมอ เพราะความฉลาดล้ำลึก ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าหาข้องเกี่ยว แม้แต่คนในสังคมเดียวกันยังมองผ่าน อาลาริกจึงกลายมาเป็นคนที่รู้สึกไร้ตัวตน เขาจึงเลือกที่จะเย็นชากับโลกนี้ด้วยเช่นกัน แต่เป็นเพราะฮันนาหรือเนดีในอดีตชาตินะคะ มองเห็นศักยภาพและความเป็นอัจฉริยะในตัวเขา แต่นั่นก็เป็นเพราะสายเลือดแต่เดิมของอาลิกก็สืบเชื้อสายมาจากราชองครักษ์ผู้สูงศักดิ์และเพราะเป็นปฏิปักษ์กับผู้ปกครองในปัจจุบัน ตระกูลของเขาจึงต้องมาอยู่ร่วมกับสังคมชั้นล่างเช่นเดียวกัน ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองขึ้นมา อาริกจึงถวายทั้งชีวิตและหัวใจเพื่อรับใช้ความฝันของฮันนาหรือเนดีนนั่นเอง โอเคมาพูดถึงตัวร้ายกันบ้าง ตัวร้ายหลักๆในที่นี้ก็จะเป็นผู้บัญชาการกองกำลังรบของสันติภาคีนะคะ ชื่อแฮร์ริก โมเลอร์ เพศชายอายุ สี่สิบแปด ปีเนาะ นิสัยก็จะเป็นคนที่เผด็จการเชื่อมั่นในหลักของตรรกะและเหตุผลอยู่กับความเป็นจริง บริหารคนเก่ง ไม่ลงมือทำผลงานเอง มักใช้งานลูกน้องอย่างกดขี่ ใจเหี้ยม ไม่คำนึงถึงความเสียหายหรือการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น รักความสมบูรณ์แบบ ตัวร้ายเนี่ยก็จะเป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดนะคะ เท่าทันความคิดคนอื่นๆ เพราะมีประสบการณ์ในการทำงานมาสูง เจอเล่ห์เหลี่ยมผู้คนมาเยอะ บริหารคนเก่งแล้วก็มองเห็นความเฉียบแหลมของเนดีน และหวังใช้เนดีนเป็นเครื่องมือ เพราะคิดว่าเธอต้องยอมอยู่ภายใต้อานัตของเขาเพื่อให้ได้รับการคุ้มครองนั่นเอง Weak point ของตัวร้าย เพราะเห็นว่าเนดีนเชื่อฟังและเป็นเครื่องมือสำคัญ เลยมักแสร้งทำเป็นส่งเสริมปกป้องเนดีนจากเพื่อนร่วมงานที่เพ่งเล็งเอาผิดกับเธอ หรือคนที่กังขาในความสามารถของเธอ ก็เพื่อเก็บเธอไว้ใช้ประโยชน์ สุดท้ายเนดีนก็ทรยศโดยการตลบหลังและชิงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของสันติภาคีไปจากเขา อืม นางเอกของเรา <laughs> ชิงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดไปจากตัวร้ายนะคะ motif ของแฮริกก็คือต้องการนำพากองกำลังรบสันติภาคีไปสู่การมีอำนาจสูงสุด เพื่อการควบคุมประชาชนโดยเบ็ดเสร็จ จึงมุ่งมั่นปราบปรามกลุ่มกบฏและสายเลือดของกลุ่มชนชั้นล่างที่ไม่ถูกยอมรับ ตัวหลักตัวต่อมาก็จะเป็นเพื่อนนางเอก ก็คือหัวหน้าหน่วยย่อยกองกำลังสันติภาคี ชื่อ ชื่อก็อ่านยากทุกชื่อเลยอ่ะกูตั้งมาเพื่อ มันเป็นชื่อภาษาเยอรมันกันทุกคนเลยซาชา สมิธ เพศชายอายุ ยี่สิบ ปี นิสัยก็จะเป็นคนที่อัธยาศัยดี ร่าเริงและเป็นสุภาพบุรุษ รักเพื่อนพ้อง เฉพาะกลุ่มของตนเอง จงรักภักดีอย่างถวายชีวิตให้กับองค์กร มีความรับผิดชอบสูง เชื่อมั่นในคุณธรรมและความถูกต้องอย่างสุดขั้ว อคติกับกลุ่มต่อต้าน เพราะถือว่าเป็นการสร้างความไม่สงบให้ผู้อื่นเดือดร้อน และเป็นภาระของสังคม มองเห็นศักยภาพในตัวของเนดีนและศรัทธาในการเป็นผู้นำของเธอ จึงมาคอยให้ความช่วยเหลือและเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยให้ความคุ้มครองเนดีนเป็นอย่างดี Weak point อคติและดื้อรั้นไม่มีความยืดหยุ่น สุดท้ายต้องแตกหักกับเนดีนเพราะมีแนวคิดที่แตกต่าง มีอุดมการณ์คนละขั้ว ดราม่านี้ของซาชา เพราะว่าซาชาเนี่ยเติบโตในกลุ่มคนชนชั้นกลาง ที่ต้องพยายามดิ้นรนให้มีสถานะทางสังคมขึ้นมาบ้าง เพื่อให้มีความมั่นคง และเพราะทุ่มเททุกอย่างจนสามารถพาตัวเองมาอยู่ในสังคมของชนชั้นสูง และเข้าร่วมกับองค์กรสันติภาคีได้สำเร็จ ทั้งยังสามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยย่อยอย่างได้รับการยอมรับ เขาจึงมีความจงรักภักดีอย่างเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองพยายามเพื่อให้ได้มา The last one of main character อ่าเป็นมือขวาของพระเอก สมาชิกหน่วยปฏิบัติการเซตซีโร่ ชื่อแรนเดล บราวน์ เพศชายอายุ สามสิบ ปี แรนเดลถูกมองเห็นเป็นมนุษย์กึ่งอสุรกาย เพราะสายเลือดอย่างคนชนชั้นล่างเต็มขั้น แต่เขามีนิสัยที่ชอบยียวนกวนประสาทคนอื่นๆ ทำตัวไม่เอาจริงเอาจัง ชอบแสดงเป็นคนเจ้าอารมณ์โมโหร้าย แต่จริงๆแล้วเก็บความรู้สึกเก่ง คาดเดาความคิดและอารมณ์ที่แท้จริงไม่ได้พอๆกับอาราริก ซึ่งแท้จริงนั้นเรนเดลเนี่ย ถึงจะดูเป็นคนแบบว่าชอบกวนประสาท แต่ว่ามีความสุขุมรอบคอบสูงนะคะ เฉลียวฉลาดเยือกเย็น รู้ใจอาราริกที่เป็นเพื่อนรักอย่างดี Strong point ของเรนเดลก็คือการแสดงออกที่มักคาดเดาความคิดและอารมณ์ไม่ได้ ทำให้เป็นคนที่ปั่นหัวคนอื่นเก่ง และหลอกให้คนอื่นติดกับจนแพ้ทางเขาได้ง่ายๆ ดราม่านี้ของเรนเดลเนี่ยก็เกิดจากการที่ตัวเองเนี่ยเป็นสายเลือดของชนชั้นล่างเต็มขั้น จึงถูกสังคมชั้นสูงที่ถูกปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ มาให้มองเขาเป็นสัตว์ประหลาดมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ทำให้ถูกโดนดูถูกเหยียดหยามมาโดยตลอด แต่เพราะการพบกับอาราริกที่มักทำตัวเป็นคนไร้ตัวตนและไม่แยแสผู้ใด ทำให้เขาเริ่มเอาแบบอย่าง แรนเดลเรียนรู้ความฉลาดและทักษะทางจิตวิทยามาจากอาราริก และกลายเป็นคนที่ไม่ใส่ใจคำดูถูกถากถาง แถมออกจะประชดประชันกวนประสาทกลับด้วย จริงๆ แอบชอบเรนเดล <laughs> แล้วเราก็แอบมีความเหมือนแรนเดล <laughs> เป็นคนที่แบบ ชอบชอบแอบกวนประสาทคนอื่น